เราต้องไปพบเบื้องบน
ค่ะ
นะครับ
ผมทำให้ไม่ได้จริง
ไม่พวกผมจะไปไง
กระทำให้บ่ได้
พวกผมจะรวบรวมเอกสารต่างๆทั้งหมดนี้ไป
แต่ว่าก็อยากให้ออกไปเบิ่งพื้นที่ว่าสภาพให้เนี่ยมันเป็นจังไดพี่น้องนี่อยู่กินเป็นจังไดเอ็ดให้จังไดอยากให้เปิดอกใส่กันเลยค่ะเพราะว่ามันจะสิหูความทุกข์สุขสารทิศของหมู่บ้าน ที่ได้ออกมามือนี่กับไผกับบ่อยากออกมาจากคนค่ะ
มันพูดยากนะครับเพราะว่าเราจะต้องมาช่วยกัน
ก็นั่นแหละค่ะเข้าไปคือจับ
พูดช่วยกันคิดว่าไอ้ที่เดือดร้อน
คุณเพิ่งตั้งไงเนี่ย สีแดงคุณเพิ่งมาพูดปีนี้ ที่ผ่านมาไม่เคยมีครับไม่เคยว่าพื้นที่สีแดงสีเขียวสีเหลือง คุณเป็นคนเสนอเองอ่ะ คุณก็อ้างว่า ดูแผนที่ปีนั้นปีนี้ปีนี้ เสร็จแล้วคุณก็ไม่ยึดถือมติครม.ปี41นะครับ ตรงนี้เราจะ จองกฐินพวกท่านไง157ไป พวกผมจะฟ้องแน่ ในส่วน ตำบลอีตื้อนี่เดี๋ยวนี้นะตรงนั้นคุณก็แพ้วทางนะครับ ผมทำหนังสือเสนอแล้วนะที่กระทรวงแล้ว ฉบับแรกคุณตอบท่านรองผู้ว่าตอบกลับไปบอกว่า คุณขาดสิทธิ์ เพราะว่าไม่ได้เข้าทำเป็น4 ปีบางส่วนก็ไม่ได้ทำ4 ปีเหมือนกัน ก็ทำได้มาตลอด
เอา
อ่าอ่าครับ
บ่ได้ว่าอยากไปบุกรุกดอกค่ะ
ก็นั่นแหละ
คือบ่ให้เอ็ดหม่องใดก็คือปักแนวเขตไว้
โอ ก็
เพราะว่ามันเดือดร้อนที่สิว่าสีเขียวเขาเอ็ดได้สีแดงเขาเอ็ดบ่ได้มันก็บ่แม่นค่ะเพราะว่าสีแดงมันส่วนหลายก็คือสิได้มาจังซี่บ่เศร้า
จะ อ่า ครับ
เพราะว่าอยากได้รู้คำตอบ เพราะว่ามาจังซี่ก็สิว่ามาเว้าคร่าวๆมันก็บ่แม่นค่ะ
ก็
ก็คือสีแดงสีเขียวคือเก่า แล้วบ่เป็นคือเก่าค่ะ
ท่านผู้ว่าสุภกิจก็อย่างนี้เหมือนกัน ก่อนจะ
ให้เอาลูกผู้ว่าไปให้ชาวบ้านเบิ่งกันได้
โน่นหันไปถ่ายตากล้องหนูไม่ใช่ถ่ายเรา
ท่านผู้ว่าสุภกิจก็อย่างนี้เหมือนกัน ก่อนจะ
ให้เอาลูกผู้ว่าไปให้ชาวบ้านเบิ่งกันได้
ก็อุบลก็ขอไป จังหวัดมันใหญ่
หลวง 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 ตำมาคุ้งมาทางนี้ผมจะพก
นี่เยอะกัน
เดือดร้อนค่ะ ร้อนทั้งใจร้อนทั้งกายเลยค่ะ
ผมมามือนี่อยากคุยกับป่าไม้ว่า เพิ่นเลือกมองเฮ็ดอยู่ใต้เฉลิมพระเกียรติบ่ถือ บ่กล้าไล่หนีบ่กล้าเฮ็ดหยังเฮ็ดได้สบาย แต่ของผมอยู่ไกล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 เฉลิมพระเกียรติเฮ็ดก็บ่ได้ เฮ็ดก็บ่ได้ เฮ็ดก็บ่ได้ มันเป็นจังไดครับมันคือเลือกเฮ็ดเลือกทำแท้ ที่ให้ผมไปว่าฉันเขาไถให้ไปบอก ผมบ่ไปแล้วสิไปบอกเฮ็ดหยังจ้างป่าไม้แล้วก็คือบ่ไปเบิ่งเอา รัฐบาลเพิ่นจ้างแล้วผมก็จ้างคือกันแหม่เงินผมก็มีแหม่ ไปจ้างรัฐไปจ้างให้ป่าไม้เฮ็ดเวียกคือบ่เฮ็ด ไปไล่แต่หมู่ผม ไปไล่แต่กลุ่มผม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 35ก็ไปไล่เห็นแถวเฮ็ดก็มาเฮ็ดได้ จากปี35มาเฮ็ดได้อยู่ฮอดปี47 48ไปไล่หนีอีกปลูกยางแล้วก็ให้ตัดทิ่ม
นี้นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ทั้งสองฝ่ายว่างั้นนะฝ่ายแรกก็คือฝ่ายของพี่น้องประชาชนนะครับนำทีมโดยพี่สำเร็จของผมเนี่ยนะครับที่นำพี่น้องประชาชนมาพูดคุยกันนะครับเพราะผมถือว่าอำเภอก็ดีศาลากลางก็ดีเป็นพื้นที่ที่ เป็นที่ถกปัญหา มีอะไรพี่น้องประชาชนอะไรเดือดร้อนก็มาบอกมากล่าวกัน นะครับผมเองก็พยายามบอกกล่าวไว้ว่า ถ้าที่อำเภอได้ก็ที่อำเภอนะครับแต่เมื่อท่านอยากจะมาที่นี่ที่นี่ก็พร้อมต้อนรับแล้วก็ได้เชิญส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาพบปะนะครับส่วนหนึ่งก็คือส่วนของผู้ปกครองท้องที่ก็มีท่านนายอำเภอ นะครับมีท่านรองผู้การจังหวัดส่วนผมเนี่ยเมื่อเช้าว่าติดงานสำคัญที่อำเภอเขาวงก็ไม่ได้อยู่ ในจุดที่ท่านมาพูดคุยกัน นะครับและที่สำคัญก็คือเจ้าของพื้นที่ก็คงจะเป็นป่าไม้ทางทีมงานป่าไม้นะครับวันนี้ก็สบายใจว่า
ทสจ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มาพบมาคุยกันซึ่งก็เท่าที่คุยก็ปรากฏว่าก็มีความเข้าใจกันในระดับหนึ่งแล้วนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยเราก็มีการตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งนะครับเพื่อพิจารณาปรึกษารือ และก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนี่ยนะครับโดยจะมองไปที่ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายที่เป็นพี่น้องประชาชนฝ่ายที่เป็นราชการนะครับเพราะราชการเองเขาก็มีกฎมีกติกามีกฎหมายกำหนดไว้
บ้านน้อยๆเขาอยู่ใส่อีก ก็ ถือว่าวันนี้เรามาตาม ข้อเรียกร้องที่ยื่นไว้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของการเรียกร้องอีกระดับหนึ่งแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือคำตอบไม่ชัดเจน ที่สำคัญก็ติดอยู่ที่ป่าไม้ป่าไม้จะอ้างข้อกฎหมายตลอดนะครับกฎหมายตลอดซึ่งเราก็ไม่ยอมจะยกฐานะในการเรียกร้องไปถึงทำเนียบรัฐบาลไปพบท่านนายกอุ๊งอิ๊งให้แก้ปัญหาให้